สวัสดีครับ ตอนนี้ก็เวลาตีหนึ่งจะครึ่งเนาะ ต่อจากคลิปที่เราตามเดิมผมพูดเสียงดังไม่ได้ ก็ตามชื่อคลิปเลยก็คือมาเกี่ยวกับ NPC ตกปลานะ ก็มาคุยกับตัวนี้มันมีเกือบทุกเกาะเลย แต่มันต้องไล่ระดับไป พอกดรอบแรกมันจะให้เบ็ดเราฟรีเหมือนกันนะ อันนี้ผมกดไปแล้ว อันแรกคือช่อง shop นะ ก็กดมามีให้ซื้อเหยื่อเนาะ ราคา 10,000 ได้ 10 ตัว แล้วก็อันที่2ก็จะเป็นขายปลาเนาะ ซึ่งตอนนี้บั๊กอยู่ อันที่2ของ shop นะ อันเนี้ย กดขายไปก็ไม่ได้อะไร เพราะว่ามันบั๊กอยู่เนาะ น่าจะต้องรอแก้ก็พรุ่งนี้น่าจะแก้ แล้วก็ช่องต่อไปเนาะ ก็เป็น Fish Index ก็ตามชื่อเลยก็ให้ดูว่าเคยได้ปลาอะไรไปแล้วบ้างนะ ก็ทั้งหมดปลาในเกมตอนนี้มีอยู่ 37 ตัวนะ แล้วก็อันสุดท้ายเป็น Job Status นะ ก็เหมือนไออาชีพซ่อมเรือเนาะ มันจะเพิ่ม perk ต่างๆ เวลาเราทำอาชีพนั้นๆ ถ้าเราทำไปเรื่อยๆนะ มันจะเพิ่มเร็ว อันนี้ผมตกมาจนผมเลเวล2แล้ว เลเวลที่เพิ่มนี่มันจะเพิ่มค่า luck ด้านซ้ายนะ ค่า luck ตอนนี้ผมเป็น 5% เพราะว่ามันเพิ่มมาจากเวลเนาะ นี่มา ถ้ามันโยนเบ็ดลงไปในน้ำนะ มันจะเหมือนเกมตกปลาชื่อดังเกมหนึ่งที่เรารู้จักกันดี แต่จำชื่อไม่ได้แล้ว มันมีโอกาสตกได้2อย่างนะ ก็คือ ไม่ใช่2อย่างหรอก มันเยอะกว่านั้น ก็มีโอกาสตกได้ขวดที่ผมได้เมื่อกี้นะ แล้วก็ปลา ไอ้ขวดนี่มันคือขวดของสูตรปรุงยานะ มันเอาไว้ปรุงยาได้ นี่ อันนี้ผมตกได้รองเท้ามา ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกัน นี่ พอได้ปลามาสักพักแล้วก็ถ้าจะปรุงยานะให้กดมาตรงช่องเก็บของแล้วก็ unstable เอ้ย unstable นะ แล้วก็เห็นรูปแท่งไม้ไหม กด use นะ มันจะเป็นการก่อกองไฟเพื่อปรุงยา อันนี้ไอยาที่เป็นเครื่องหมายงงๆอยู่นี่ก็คือยังไม่ได้ขวดสูตรมานะ ไอขวดสูตรที่ตกได้ตอนแรกอะพอตกมาปุ๊บมันจะขึ้นให้คราฟได้ ก็มีให้คราฟ ตอนนี้ผมคราฟได้แค่2อย่างเนาะ ก็คือเคบับปลากับน้ำยาหากล่อง ก็จริงๆมันเท่าที่ผมจำได้มันมีน้ำยาอีก 3-4 อันมั้ง ที่แบบล่อให้มอนมาหาเราแล้วก็บัฟตัง นี่นะมันจะอยู่ในห้องกับของข้างล่างสุดเลยนะ สามารถถือได้แค่ทีละขวดนะ แล้วก็ขวดพวกนี้สามารถ drop ได้ด้วย ผมว่าขายกันเต็มกลุ่มแน่นอน นี่ ก็ผมไม่แน่ใจว่าทุกขวดกินทับได้ไหมแต่ไอ้สองยาที่ผมค้ามามันกินทับกันได้ อันนี้ผมกินยาหากล่องก่อน มันจะขึ้นชื่อกล่องแล้วก็บอกนะว่ากล่องอยู่ไหน จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์หรอกไม่ต้องคราฟก็ได้ แต่อันต่อไปนี่ดีอยู่ อันต่อไปคือเคบับปลานะ อันนี้เพิ่มเลือด 500% หมายถึงฮิวนะ 500% แต่ใช้ไม่ได้ในตอน PVP นะ ใช้ได้แค่ตอนตีมอน นี่ซ้ายล่างมันจะเห็นบอกบัฟอยู่นะว่าใช้ไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามีเวลาหมดไหมหรือว่าจนกว่าจะเปอร์เซ็นต์จะหมด แต่เห็นไหมว่าเลือดมันจะเด้งเยอะกว่าเดิมไวมาก ก็เท่านี้แหละไอเกี่ยวกับ NPC ตกปลาเนาะก็มีอะไรไม่เยอะ แต่ก็ถ้าเรื่องน้ำยาก็โกงอยู่ใช้ฟาร์มใช้อะไรอย่างนี้ ก็คลิปต่อไปอาจจะเป็นเกี่ยวกับอีเวนต์สายฟ้าเนาะน่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วไม่รู้ผมจะทำหรือจะนอนก่อน ก็ถ้าเห็นมันลงก็แสดงว่าผมทำก่อน ก็คลิปนี้มีแค่นี้แหละครับ